ยองสวัสดีค่ะและอีพีนี้ก็จะกลับมาพร้อมกับการ action, รีแอคชั่นเพลงใหม่ของวงวิกตันชื่อว่าเพลง What I Says ซึ่งตัดสไตล์เราก็คือเราหลบสปอยเราไม่ดูไม่ดูทีเซอร์ไม่ดูอะไรถึงสิน้นแล้วคือเราอยากรู้ว่าคัมแบครอบเนี้ยของวิกตันจะเป็นยังไง ก็เลยคิดว่าจะมาทำรีแอคชั่นดูพร้อมกันกับทุกทุกคนด้วยเอาละ่ะจะไม่พูดพร้อมทำเพลงเราไม่อยากเสียเวลาไปม,มากกว่านี้เราไปดู MV พร้อมกันยดีวยกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างหนึ 1, 2, ่งสองสาม

이제부터 노래하라 꿈꿔왔던 길을 걸어 다시는 이미 던져져 모든 걸다 준다고 해 준다고 해아지 않게 보여줄게 Like t r

คือหลังจากที่ดูบอทไอเซกของวิกตันจบไปคือ MV MV ดีมากอันนี้คือแบบเป็นความชอบในแบบส่วนตัวคือชอบ MV ที่ดูอลังการซาวด์บีตอลังการมากคือเปิดมาด้วยฮันซึงอูก็แล้วก็ทอน คือท่อนเปิดเพลงก็เป็นท่อนแรปแรปแบบสุดยอดอันนี้พูดเลยว่าแรปสุดยอดแล้วท่อนของแต่ละคนแบบดีมากอันนี้แบบชอบทั้งท่อนร้องท่อนแรปทั้งฉากทั้งคอตูมคือทุกคนหล่อมากดีมากอันนี้ต้องพูดจริงๆคือผแมบบดีมากแบบผม,มแล้วแสงสีฉากคือสวยงาม ชอบความอลังการเลยแบบเนี้ยนี่ก็เลยแบบเออค่อนข้างที่จะว้าวกับเพลงกับฉากกับคอรคอตูมแล้วก็กับตัวเมมเบอร์วิกตันทุกคนก็คือลองแรปกันแบบสุดยอดสุดยอดจริงๆคือต้องยกนิ้วให้เลยแล้วเพลงนี้ก็ถือว่าปังสำหรับเราอ่ะคือเพลงนี้ปังเลยเราก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับการคัมแบ็กในครั้งนี้ของวิกตันเนะาะแล้วถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเข้าไปดู MV ของวิกตันกันได้ที่ช่อง YouTube Official ของ PM l a y แล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายคะ่ะอันย